แม่แตงโมจริงๆแล้วเขาก็ได้เงินไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับในคดีเนี้ยที่ได้จากคนบนเรือ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือทุกคนในสังคมเนี่ยก็อยากจะเห็นแม่แตงโมเนี่ยออกมาต่อสู้เพื่อลูกถึงแม้ว่าตอนเนี้ยระยะเวลานับถึงตอนนี้มันอาจจะสายไปแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดมีการแสดงออก action ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทำไม่ได้เพราะเงินแต่ต้องการที่จะทำเพื่อลูกมันอาจจะทำให้สถานการณ์อะไรหลายอย่างเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของภาพลักษณ์ของแม่แม่น้องแตงโมด้วยนะครับอย่าปล่อยให้คนที่ไม่ใช่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขอ่ะต่อสู้เพื่อที่หาความเป็นธรรมให้กับน้องแค่แค่อย่างเดียวนะครับตัวเองก็ต้องออกไปช่วยด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอาจารย์เดชานะครับก็เป็นห่วงอาจารย์อยู่นะครับแต่ก็เชื่อว่าอาจารย์จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้เพราะว่าจริงๆอาจารย์เดชาก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วแหละนะครับก็รู้ทางหนีทีไล่ดีว่าคณะทัวร์จะมาตอนไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าดีสำหรับแม่แตงโมอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดแม่แตงโมใช้อาจารย์เดชานะก็จะไม่โดนหลอกเรื่องเงินและอย่างหนึ่งคือแม่อาจจะคิดถึงเรื่องเงินเป็นตัวตั้งไงครับพอคิดถึงเรื่องเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยเอ่อเวลาใครมาพูดอะไรที่จะทำให้ได้เงินที่เยอะเนี่ยคุณแม่ก็จะเอ็นเอียงไปละนะครับอย่างตอนนั้นเนี่ยมีคนมาหลอกคุณแม่ว่ามีหลักฐานว่ามีฆาตกรรมมีคลิปเอ่อเอามีดปาดขานะครับตอนนั้นคุณแม่ก็เชื่อเป็นตุเป็นตะบางแจ็คเอาผ้าปลอมมานะครับซื้อมาจากพาหุรัตน์แล้วก็มาบอกว่าเก็บได้ที่ที่แม่น้ำนะครับเป็นของน้องแตงโมแบบนี้นะครับมันก็แม่เขาก็ได้ความหวังว่าเฮ้ยเรามีหลักฐานว่าเป็นฆาตกรรมนะถ้าอย่างนั้นเราน่าจะไปเรียกเงินคนบนเรือได้เยอะนะครับแล้วพอตอนหลังเนี่ยมันไม่ใช่ละพอรู้ว่าไม่ใช่คุณแม่ก็พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้ให้ได้ค่าเสียหายที่มากที่สุดนะครับก็ไปต่อรองมีการไปเรียกตัวผู้ต้องหาไปเรียกคนบนเรือไปเรียกจำเลยว่าเอ่อลูกบ้างอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าไม่แคร์สังคมแล้วก็ไม่ไม่แคร์ลูกสาวซึ่งเสียชีวิตไปเลยแม้แต่น้อยนะครับพอแบบนี้เนี่ยคนที่เข้ามาหาคุณแม่เนี่ยมันก็เข้ามาเพื่อหวังประโยชน์นั่นแหละนะครับพอคุณแม่ได้เงินมานะพอแม่ไปใกล้ชิดกับใครก็เอ็นเอียงไปทางนั้นเขาพูดจาหวานล้อมมายังไงก็ไปให้เงินเขาจนคุณแม่เนี่ยตามที่ให้สัมภาษณ์ก็คือเหมือนคุณแม่นี่ก็จะไม่เหลือนะครับก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ทำเองทำตัวเอง
<chuckles> คิดว่าทำไมทำไมต้องเป็นทนายเดชาคะตอนนี้เนี่ย
เพราะคุณแม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไปหาใครละนะเพราะตอนนั้นจริงๆที่จากไปกับเอ่อทนายเดชาเนี่ยเอ่อตอนนั้นทนายเดชาเห็นให้สัมภาษณ์ว่าทนายเดชาเขาความเห็นไม่ตรงกันเขาก็เลยถอนตัวผมจำไม่ได้หรอกนะว่าจริงๆแล้วคือยังไงกันแน่แต่ว่าเอ่ออาจารย์เดชาตอนนั้นเขาไปช่วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขอเปอร์เซ็นต์อะไรเลยก็หวังจะไปช่วยด้วยใจแต่ว่าพอความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็เลยไปแล้วพอตอนนี้คุณแม่เนี่ยโดน ทีมที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยเรียกเปอร์เซ็นต์ไปเยอะนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถือว่าเยอะมากเลยนะในเอานะทนายดังๆนะเขายังไม่เรียกกันขนาดนี้เลยนะครับแต่พอคุณแม่เนี่ยโดนไปขนาดนี้ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบแล้วอยากจะไปขอคืนมาแต่ไปขอคืนก็คงจะยากนะครับเพราะว่าอ้อยเข้าปากช้างไปแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมคายออกมาแน่นอนนะพอ ก็ต้องไปหาวิธีทางนะครับก็ต้องไปคุยกับอาจารย์เดชาไปทำอะไรนะครับเพราะว่ารู้ว่าอาจารย์เดชาเขาช่วยไม่เสียตังค์อยู่แล้ว